ยังน้องลอย
บ่ได้กินข้าว
เป็นหยังคือบ่กิน
บ่มีของกิน
บ่มีของกินอีกแล้ว โอ้ หมดแล้วปิ้งไก่นะ
หมดเลย
ปิ้งไก่ปิ้ง กินได้แต่มือเดียวแล้วสองมือมันก็เน่าแล้วเนาะ
เฮ็ดได้กินนะ
ปิ้งเอา
ปิ้ง
ต้มเอา
ต้ม
ต้มเอาฮะ
นั่นแหละต้มเอาฮอ
ต้มเอาฮอต้มเอาแน่เพิ่นว่า
อ๋อ
ต้มเอาฮอปิ้งเอาแน่
ต้มเอาแน่ปิ้งต้มเอาแน่ปิ้งเอาแน่
ได้หมูไป ก็ไม่ได้จับ
น้องลอยนะมีความสุขก็ดี สวัสดีเลยสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC เนาะ ที่ฮักแพงบ่ว่า FC ฝั่งลาวฝั่งไทยและก็ต่างประเทศพี่น้องเนาะมาพบพ้อกับช่องบ่จ่อย Channel อีกแล้วพี่น้องเช่นเก่าเช่นเคยมื้อนี้ก็ มาเบิ่งทาง ไอ้เกิงเพิ่น บากเสาพี่น้องเนาะแล้วก็เพื่อนของน้องไหลเพื่อนของน้องลอยนั่นแหละพี่น้องเนาะ จังใดก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจหน่อยเด้อพี่น้องไป เบิ่งกันเลยพี่น้อง
ได้เลย
หากินข้าวกับเฮากับบ้านหิวข้าวเนาะ
เฮาก็ประกอบได้คู่นี่แหละมาหากินข้าวกัน
ห้อยช่างก็อยากกินแล้ววะนี่
สร้างอยากเข้าคือกัน
โอ้
ยังก็มาสู่กันกินติ
มีหยังได้กับเขานะโอ้นี่นะ
ค่อยโอ้ยมีแต่จำแจวแล้วบ่มีหยังกิน
จำแจว เอาแล้วจำแจวยังแจวพริกนะ
แจ่วพริกแล้ว
โอ้
คนหาเออ
ไอ้เกิ่งได้ฉันคือบ่หาชูสางกินแน่
แต่ว่าไอ้เฮ็ดอันนี้เอ้ย
จับนำกันเฮ็ดนำกันแล้วบ่มีไผไปหา
บ่มีไผไปหาเลย
โอ้
หันว่าสิไปแต่บ่มีไผสิจับอยู่นี่อีก
อืม
เขาว่าพันพาเมื่อบานแล้วนี่
มึงแล้วเฮาก็บ่เคยจะ
พันพาเมื่อบ้าน
คันภาษาหนึงอีกเขาว่าเสียคุยมาบ้านนะ ทางหนึงจับทางหนึงพันมันเอาแค้นเจ้าของเฮ็ดได้บัดนี้
นี่แหละพันพามาหนา
เออพันนี่ล่ะพันพาออกมา
ไปอย่างนี้ไปนา
อันนั้นน่ะเสียคุยมาบ้านพันพาเมื่อบ้าน
พันกำลังนั่นนะ
เด้อสิเป็นลังเด้อ
ทางหนึงจับเดี๋ยวทางหนึงฟันบัดมันเตลิดหอยแค้นเจ้าของค้าน
โอ้
ที่ไปดูฮะที่เป็นแล้วบ่ที่ไปดู ยันไปดูยันไปดู
จนพาเมื่อบ้าน
มีแห้งนะ แดดมันบ่ถึงนะ
ขาไปยังบ่ถึงเนาะ
เออพอดีมันกระเทินมันยันบ่ได้ทีบ่ได้บัด
เจ้าก็ซี่บอกไอ้เกิงตี้ <laughs> เราเป็นลูกมือเจ้า
บ่ซีดอก เราเฮ็ดถูก
ให้ถือว่า
ไปสิได้ว่า คันเฮ็ดบ่ถูกนะโอ้ซ้ำคน10คนแถว2คนนี่ เพียงปากนี่ปานคนพิการปั๊บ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 
อ๋อ ไอ้เกิงเราเป็นไอ้
อ้าวไผว่าเราบ่เป็น
เราบ่ได้ธรรมดา
ไผสิเคยเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานบ่ อันนี้ก็
คันมันสิเฮ็ดผู้เดียวก็เฮ็ดบ่ได้
ขนาด เออ
แต่ ก็บ่แม่นว่าสร้างบ่แม่นว่าเป็นล่ะว่าแต่ก็พอ
ถูๆไถๆเนาะเออ
ไปได้ พอผู้ไทยไปได้
อืม
นั่น
ถ้า
หมดเลื่อยหอย
คนเฮ็ดบ่ได้นี่บ่ได้ได้ซำนี้ได
โอ้ย
พันต่อใดก็ย่านมัน
นั่นๆๆมือจนทางนั้นมันเจ้าไอ้ยังเอ้ย
อยากลองของจักไอ้เกิงนี่
ว้าย
ว่าผ้าเข้าขี้เมียงพันบ่เข้า
เชื่อตัว
คอยว่าคันมันได้เข่าแล้ว เอาคืนไม่ได้นะ นั่งไว้โตๆนะนั่ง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  นั่งมัน
เฮ็ดหยังกันนั่นน่ะ
จกคน
เออ เอาเลย เอาเป็นเนี่ยไรช่องเสี่ยวนี่
โอ้อยู่นำกันปั้นคน10คนนี่ว่า คันเฮ็ดบ่ถูกแล้วปั๊บปั๊บปั๊บ
โอ้ยคันหัวยักๆคันขอกแงก
ไอ้เกิง
ๆบ่มีดอกเห่านะมีติผมน่ะมี
ผมมันสิหล่นเนาะ
ผมมันสิหล่น
มันลคัน
สบายดีน้องลอย
สบายดีบ่จ่อย
โอ้
โอ้ย กุนน่ะ เอาเด้อเขาเด้อ
น้องบุญเพ็งด้วยฉัน
สวัสดีลูกปลาลุง ได้ไหม น่ะ มันจะกินขนม
นั่น กินเมื่อไรขนมนะ
หมด
แปะนี่กันแปะเสียงปวดปวดเลย
คือบ่ปันแน่
เนี่ยไอ้เจาะนั่นเนี่ย
มันยังบ่ถึงนะฮะ
ไปเบิ่งน้องนะแม่น้องบุญเพ็ง
มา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 กูตามมามามา
เนาะ กูจับให้กัน
มามา
ว้าย
แต่พี่จวงอันนี้อะไร เด้อน้องแกงน้องอย่าบวบ
คันสิสวบเท่ๆดิ
อันที่เชือบกินแล้วทั้งหอนทั้งกูเต้าเพื่อเราเงี้ยก็อายะกลอดดาดงอายะวงงาแง
คันกูช่วยได้จ้วงคราวเดียว
เจ้าจมมาอย่างไหนกัน
มันร้องเพลงกันยังว่าเพลงภาษาลาวเทิง
เพลงหยังน้องลอย
บ่จัก
บ่จัก
โดย
มันนี่บ่เพลงนะมัน
เพลง
มาจีบเจ้านะ
เจ้าจะรู้จักว่าเพลงนี่ อันนี้เลยเขาว่าเพลง
ให้มันเลิกกว่า
เสียกิน
ให้มันเลิกกว่า
เพลงนี้ว่าเจ้าลองมาจีบน้องลอยนะ
แม่น
บ้า
บ่ทันได้จีบซะนะติ บ่ทันได้ร้องฮอดเพลง <laughs> น้องลอย <laughs> เออโอ้ยพอได้คันพอได้ร้องเพลงเนี่ยโทรให้กว่านี้เหรอ
น้องลอยมาก่อนเลย ไม่เห็นว่าน้องลอย ฮะ
โดย
โดย เสียตาได้จักบ่ได้ใส่กระบูดด้วย
เอาหนุ่มนี่ ได้ไป5 เซน เซนถึงมั้ง
มันจุกหลังคอจอด
น้องลอยกินข้าวกับยังน้องลอย
บ่ได้กินข้าว
เป็นหยังคือบ่กิน
ไปบนทุเรศไป
บ่มีของกิน
บ่มีของกินอีกแล้ว
โดย
เอา หมดแล้วปิ้งไก่นะ
หมดเลยเฮ้ย
ปิ้งไก่ปิ้ง กินได้แต่มือเดียวแล้วสองมือมันก็หนาวแล้วเนาะ
เฮ็ดได้กินนะ
ปิ้งเอา
ปิ้ง
ต้มเอาฮะ
ต้มเอาฮะ
ต้มเอาฮอ ต้มเอาฮอ
นั่นแหละตะวันหอ
ต้มเอาฮอต้มเอาแน่เพื่อนแน่
อ๋อ
ต้มเอาฮอปิ้งเอาแน่
ต้มเอาแน่ปิ้งต้มเอาแน่ปิ้งเอาแน่
ได้งูไป ก็มันจะจับ
น้องลอยมีความสุขดี เป็นอะไรน้องลอยเห็น
สาวร้อยเขาก็ว่าได้สองภาษา
ได้เฮือนเลยเป็นอะไร
บ่ได้เป็นแบบนั้น
เอาบ่ได้เป็นอะไรติ
ดีใจ
เออ
ดีใจนะ
นั่นละบ่ว่าโอ้ไปจะทักว่า
บ่ได้เป็นแนวใด
ไอ้ช่วยเจ้าเป็นอะไร เรื่องกระทำ
ดีใจ
เออดีจิ
ได้เงินแล้วก็
ดีใจ
เอ
ดีใจ
ออย่างซี่แหละว่าบ่ได้เป็นแนวใดห่วย
ค่าคือกันพี่น้อง
<laughs> อันนี้ก็สิตอบได้ใดได้บาทนึง
โอ้ยบ่มีของกินแล้ว
บ่มีของกินแล้ว
เบิ่งดูบ่อันน่ะบ่จ้ะ
หืม
นูนทางใด เห็นบ่ยังทางใด
นี่ตอนนี้มุงนี้นี่พอต่อเทิงนี่เออ
นี่บ่ นั่นล่ะบ่โอ้ย
คอยเบิ่งพิษเห็นได้ฉัน ให้น้องลอยให้แล้วบาทนี่ <laughs> เจ้าเฮ็ดเอง
เจ้าก็เป็นช่างคือกัน
เป็นช่างเบิ่งซื่อๆนี่เนาะ <laughs> แม่นว่าน้องลอย
โดย
บ่สาวต้อยร้อยว่าสิสาวต้อยร้อย
น้องลอยจะ
อ่ะพอวันนี้
งามงาม
ก็นอนก็ไอ้นั่งพี่ไอ้ก็ดึงบ่เฮ้อ
งามแล้ว งามมันเกิง
เอ้ยตะมอนตุกายตะโล
เลยเฮ้ย
เจ้าเอา4เสาได้บ่6เสานี้
อยู่เลยเหรอ
นี่
สิได้เฮือนงามแล้วสินอนกับผู้ใดบัดนี้
นั่นก็พัวแล้วเฮ้ย
<laughs>
เออนั่ง
ไม่เคยนอน
เยี่ยมเยี่ยม
ย่านว่า
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
นอนกับลูกว่ะ
ยึบยับ ถือไว้ ถือเชือก ยก
น้องลอย
ไปเลยไปเลยไปเลย
ตัดเออจอนดิจอนดิ
เอาเสากลางกันสิ
มันกระบอกเลยเสากลาง
จอยมุนมุนนะมามาโอ้ยยักษ์อะไรมาจูนนี่
ว้าวตั้งไปว่าเป็นเลยน้องลอยนี่
จะน่ะไม่ที่ทับนะ
น้องลอยมาหามนี่ ห่วย สองคนพี่น้องก็หามเก่งเทะป้า ทุ
เอาตัดครับเอา
ผู้ ผู้ทั้งลูกทั้งเต้า ระวังน้องมันเพ่ง
อันเราปรับ
อันนี้มันบ่แม่นมันย่ออันนี้มันตะมาขม
<laughs>
คุณเพ่งหน่อย
ขยันเลยดิ
อ่ะน้ำมัน เอาเยอะแล้วคุณอ่ะ
โอ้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 
ดูซะ ดูซะ ดู อีก
อ่า
น่าไปเด็กน่าจะดูเว้ย
เจ้านะกันกัน
เที่ยวนั่นเลยดิ
มันตัวเพิ่ม เจ้านะคือ
นั่งตรงโต๊ะกระมัน
นี่พี่น้องเลยซอยกันได้ดี สมว่าเราอยากได้เนาะพี่น้อง ซอยกัน
ไกลก็ไกล
จากเม็ดแหละเกิน
ไกลคือเรื่อง ต้องมาแมนแก่ตัวนั้นน่ะ
23 เมตร
ตัวไหนก็ไปซะ
จากเม็ดน้องลอย บ่ฮู้
ว่าเรื่องในตะไคร้ที่เรื่องนี่ละเรื่อง
23 2 เมตร 23ก็เลยคือเลยขาด
เนาะ
เอาดู
2 เมตร 23พี่น้องเนาะเพื่อนน้องลอยกำลัง เริ่มต้นพี่น้องตอนนี้ก็ได้ กำลังเริ่มต้นจะทำ
ตั้งแต่ตะไคร้อัด
มื้ออื่นน่าจะ แล้วพี่น้องเนาะคิดว่า ของมาจอยคิดว่ามื้ออื่นน่าจะแล้วพี่น้อง ทางเฮือนทางซานน้องลอย
ละเรื่องกันนี้มันกดกำพอกันเหรอ มันที่สาม ขึ้นกกโทกกว่า ตัวนี้แหละมันขนองโพด นี่ มันชื่อพวกเสา คอย จน ว้าย
ห้วย ไอ้เกิงเห็ดไปแล้ว โอ้ย
กึ่งเดิมกึ่งเดิม มันก็สนิวเลยตรงนี้
เลยแต่ มาเคียงกับเด็กขนาดนั้นเลย เรื่องมันเป็นเรื่องสี่เมตรตายเยอะ
ตาไป
เรื่องสี่เมตร
อืม
ไปจอยไปหากินข้าว
ไป
ดอนดอนดอน ครับตา ไปอะไรตี
นี่แหละพี่น้องกันเนาะ ทางเฮือนนายเกิง
ดูน้ำน้ำ
อ้าวเสียเสื้ออีกเลย
เปลี่ยนใหม่เรื่อยๆได้ทั้งหลอยนี่พวก
เรียนเลย
อะไรเราแต่ เมื่อละ
อวยพรนะแม่อวยพรให้เขาแน่
อืม
อวยพรยังบ่ได้ถ่ายคลิป
ให้เพิ่นแน่
บ่
บ่ต้องอวย
อวยแต่เวลาเนี่ย
อวยดุแท้เนาะ
อืม นี่แหละพี่น้องกันเนาะทางบ้านนายเกิงกำลังเริ่มต้น เฮ็ดหยังกันนั่นน่ะ
ช่วยตลับเมตร
ตื่นเด้
เรื่องใกล้ชื่อ
อืม
ดึกไอ้เพลงพูด
เป็นมาเรื่องนี่แต่
เป็นแน่เกิงนี่ หมอหาแมทช้
7 77นะ
77
ำเจะเอาเท่าไรฉัน
เป็น
คุยแต่กราบจอ ตัวนั้นพัดบะไข่
เนี่ยพี่น้อง ถึกทางนางลอย ไหนนางบุญมี นางบุญมี จะ จำได้บ่เอ้ย จำได้บ่นี่ กินเรือว่าเขานะ
กินแล้ว
นางลองที่ถามนี่ นางหัดแหละ กินแล้ว
เออ
ป้อนข้าวมาแล้ว
ก่อนเลย
อ๋อ ป้อนแล้ว พาลูกกินยังเช้านี่นะ
ไม่ได้กินยัง
บ่ได้กินยังช้ำ
เนาะ
บ่อยากบ่กินหยังนะ
บ่มีของกิน
เลยอด
อดเอา
อ๋อ อดเอาเพิ่นให้ถึงบ่ได้นี่
เฮ็ดอีกแล้ว
นี่แล้ว
เฮ็ดแต่มื้อเช้านี่
เฮ็ดมาเช้านี่บ่อ๋อคิดว่าเฮ็ดแต่วานนี่บ่แม่น
บ่บ่ได้เฮ็ด
เฮ็ดหยังนั่นน่ะ นี่น้อง มื้อนี้กะแล้วบ่นี่นะ
บ่แล้วดอก
มื้อนี้บ่แล้ว
โดย
มื้ออื่นพุ่นเลยเนาะ
มื้ออื่นมื้อฮื้อพุ่นแหละ
เป็นจั่งใดช่างคือคิดถึงแท้ <laughs> ช่างคิดถึงแท้หิวข้าวเราก็จักช่างอะไร คิดถึงแน่แท้เนาะ
เออ
หิวข้าวเลย
ลูหิ
มันก็กบมาเหลือง กบเหลืองก็อีก
นี่แหละแปลกหูแปลกตาขึ้นแล้วพี่น้องเนาะทางบ้าน น้องลอย ก็ได้ เขาเอิ้นหยังขึ้นโค้งบ่นี่
บ่เหลว
หยังฉัน
โครงหลังคาพูนบอนข้าวหมูพุ่น
โอ้อันนี้เขาเอิ้นหยังนะ
อันนี้นะก็ประกอบเสามัน
โอ้ประกอบเสากำลังประกอบเสา เสานี่เฮ็ดได้นี่
เป็นโคน
กำลังประกอบเสาก็หาได้6ต้นเนาะยังบ่ได้ประกอบได้3ต้นเลย อันนั้นก็ต้องได้บากอีก
ยังเหลือ3ยังคู่หนึ่งนะ
เก้าสอง ยังคู่หนึ่ง
คู่นี้ตัว
ยังอีกคู่หนึ่งพี่น้องเลยเนาะ ทางบ้านน้องลอยประกอบเสา โอ้ยดีใจนำน้องลอยดิ ที่ได้เฮือนแล้ว เห็นเป็นรูปเป็นร่างเลยพี่น้องเอ้ย แปลกหูแปลกตาขึ้นหลายเติบอยู่เด้ ทางบ้านน้องลอยนี่ ถือว่าสุดยอด ดีใจนำเรา นี่แหละพี่น้องเนาะ น้องลอยไอ้เกิ้ง ดีใจ
ผมมือเลยบ้านน่ะ
ถ้าเอาขึ้นแล้วนี่ปะกะประมาณจะมือสิแล้วนี่คิดว่าคันเอาขึ้น
ย่อแล้วปะ
ตั้งเสาแม่นย่อขึ้นนะ
โอ้2-3 ทิศพุ่นแหล้ว
2-3 ทิศ
เอาอะไรเพื่อไว้ดิ
โอ้อะไรเผื่อไว้บ่
แม่
คันแม่นอย่างเร็วนี่เด้ คิดว่าคันอย่างเร็วนะเฮาบ่ได้ว่าว่าจะเลยสิให้แล้วบัดเดียว
เอา2 ทิศแล้ว
2 ทิศเนาะ คอยไปคอยเฮ็ดไปเผือกฝนตกน้ำลงเนาะ
แม่ แม่นแม่น
อ๋อ มันก็ต้องใช้เวลาพี่น้องเลย เพราะว่าสิเฮ็ดปุบปับปุบปับมันก็แม่นอยู่ฝนบ่ตกเนาะ
แม่นแม่น
ถ้าฝนตกมันก็คือว่านั่นแหละ เฮ็ดแต่จักโมงได้ซำนี้นะ เช้า
7-8 โมง8 โมง
8 โมงเนาะอ๋อ ก็ถือว่าไวเติบอยู่ได้นี่ 7-8 โมง ใครแน่เนาะเครื่องมันยังกะอันนั้นเฮาก็กอบใช้รถมันมีแล้ว มันก็สิไวแน่น้อยนึงนั่นแหละ
แม่นแม่น
ช่วยกันคนละเล็กคนละน้อยพี่น้องเอ้ย ก็ดีใจนำพี่น้องเอ้ย ทางน้องลอยเพิ่น สิได้ ประกอบเสาแล้วพี่น้องเนาะ สิได้ตั้งขึ้น อีกบ่ดนเนาะบ่ดน
แม่น
บ่ดนเกินรอดอก ก็สิเห็นรูปเห็นร่างแล้วแหละบัดนี้
แม่น
<laughs> ส่วนนี้ก็ถือว่าส่วนหนึ่งแล้วพี่น้องเนาะถือว่าใกล้สิแล้ว ซอยกันคนละไม้คนละมือก็แล้วพี่น้อง ดีใจดีใจ ที่ว่า เห็นเป็นรูปเป็นร่าง ทางสร้างเพิ่นก็ จนเมื่อย
เมื่อย
เมื่อแล้ว
หากินข้าวก่อน
หากินข้าวแล้ว โอ้ น้องเพลงได้กินแล้วว่าข้าวนะ เอ้า
กินเลย
กินแล้ว
กินเลย
กินกับหยัง
กินปลา
กินปลา เอามาได้ใช้ปลานะ ฮะ เอามาได้ใช้
ปลาจะซื้อ
ปลาค่อยซื้อนะบ่ โอ้หมดแล้ว
หมด
หมดแล้ว สิกินกับหยังมันหมดแล้วบัดนี้ บ่มี
อามี
บ่มีกินเลย อ๋อ คันอยู่หัวผมหัวนะ
สะแล้ว
สาแล้ว เจ้าบริชาจากมือ
หามือ
หามือ โอ้เป็นหยังคือบ่ชะ
ไม่เคย บ่ชะ
แม่เจ้าบ่ชะให้
เลย
โอ้เดี๋ยวสิไปถามแม่เจ้าเป็นหยังคือบ่ชะให้น้องบุญเพ็ง เนาะ
เลย
โอเค พี่น้องกันเนาะคลิปนี้ก็สิบ่มีหยังหลายพี่น้องเนาะ พบพ้อกับคลิปต่อไปเด้อพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีทุกท่านยัง ถ้าว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำพี่น้องเอ๋ยเนาะ พบพ้อกับคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเอ๋ยทางช่องบ่าวจ่อย Channel ถ้าว่าผู้ FC ท่านใด อยากช่วยเหลือทางน้องลอยก็ช่วยมาได้พี่น้องเนาะ ก็สิเป็นเรื่อง ค่าสร้างก็ยังบ่ได้พี่น้องเนาะ ค่าสร้างค่านู่นค่านี่อะไรหลายๆอย่างอะไรพี่น้องเนาะมันก็ยังแบบ ได้แต่ไม้แต่ตอกกับอันนี้แหละพี่น้องเนาะอย่างอื่นก็ยังบ่ได้มีนะพี่น้องเนาะ การถ้า FC ท่านใดอยากช่วยเหลือเพิ่มเติมก็สอนมาได้พี่น้องเนาะ โอเคพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็บ่าวจ่อยขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้พี่น้องเลยเนาะถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านทุกคนที่เข้ามาดูมาชมนั่นแหละเนาะ พี่น้องเลยเนาะเป็นกำลังใจให้หน่อยเด้อ โดยสวัสดีและสบายดีสบายดีพี่น้อง FC ที่ฮักแพง